ค่ะ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็น Isuzu D-Max ค่ะ คันนี้ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย คอมค่ะ เป็นข้าวหลามตัดค่ะ คันนี้เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าค่ะคุณลูกค้า สีสันสวยงามเลยค่ะ คันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยางดีแม็กหล่อนะคะ ขอบ สิบแปด เลย ภาษีไม่ขาดนะคะ คุณลูกค้า ดูสีรอบๆคันนะคะ สีไม่แตกไม่มีร่อนเลยนะคะ หลังคาสีก็ไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะภายในห้องโดยสารค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ ภายในห้องโดยสารสะอาดสะอ้านมากนะคะ คันนี้ ขับได้ปกตินะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ดีค่ะ เข้านิ่มเลยนะคะ คันนี้ประตูไม่มีตกนะคะ คุณลูกค้า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นข้าวหลามตัดปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้านะคะ คันนี้ขับทางไกลสบายนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ สวยค่ะ คันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีวิบวับเลยค่ะ คันนี้นะคะ ยางดีแม็กรอนะคะ คันนี้ สีสวยค่ะคันนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติค่ะคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า ใครสนใจนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะ Isuzu D-Max Cab นะคะ เป็นตัว Highlander นะคะ เครื่อง สองจุดห้า คอมค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าค่ะ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ มาฟังเสียงเครื่องกันค่ะ คุณลูกค้า เสียงเครื่องนิ่มมากนะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ คุณลูกค้า หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ รถไม่มีชนหนักเลยนะคะ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ ใครพร้อมโทรเลย ศูนย์เก้าแปด เก้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ห้า นะคะ คันนี้พร้อมเลยนะคะ เล่มพร้อมโอนนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ คุณลูกค้า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมโทรเลย สวัสดีค่ะ